นะพี่น้องจ๋าเดินออกจากบ้านนะคะพี่น้อง จะว่าอ้าวข้อยสิพาเจ้าย่างนะจ๊ะจักนาทีจากออกจากบ้านนะพี่น้องเด้ออันนี้ประตูรั้วบ้านนะคะพี่น้องนี่ก็บ้านนะคะเป็นคอนโดเด้อพี่น้องเด้อคอนโดว่าซั่นว่า ไปข้อยข้อยสิพาเจ้าไปเป็นหมู่ข้อยนะอากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ แดดอยู่กะเย็นๆอยู่ค่ะพี่น้องคะ ว่าซั่นว่าเออไปเฮาก็สิว่าอันเขาเขาก็ว่าเฮาบ้าเนาะเว้าอยู่ผู้เดียวแมบๆๆๆๆๆว่าซั่นว่าเออบ้าช่างมันเถอะเนาะซั้นดอก ก็ขึ้นไปเนาะพี่น้อง ส่งงานไปไลฟ์ไปคุยไปนะคะ ต้นไม้ก็ เริ่มดอกไม้ก็เริ่มป่งแล้วนะคะพี่น้องจะปิแล้วซั่นว่าเพชรจะปิแล้วนะพี่น้อง นะคะเป็นจะปิแล้วนะ ใบไม้นะคะพี่น้องเห็นบ่ ก็สิพาไปเป็นหมู่นะคะเนาะเดินเดินเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะ เดินไปเป็นหมู่กันเนาะ อืม เดินไปเป็นหมู่กันพี่น้อง นะ เฮ็ดงานนะพี่น้องค่ะ เข้า parking นะคะ รถถอยนะคะพี่น้อง รถเพิ่นสิเข้า parking นะ อันนี้ก็ อันนี้ก็บ้านพักคนชรานะพี่น้องนะ นะ สบายนะพี่น้อง โรงอาหาร สงสัยสิพากันออกเดอะย่างแล้วนะคะ สงสัยสิพากันออกออกย่างแล้วค่ะประตูเปิดแล้วนะ อะฮะ คุณยายก็บ่ไหวแล้วนะอาการบ่ค่อยดีก็ไข้พี่น้องอากาศนะ <coughs> อากาศ นะพี่น้องจ๋าว่าซั่นว่า เบิ่งมา เบิ่งพี่น้องสิพาย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืมใบไม้นะคะ บรรยากาศเด้อพี่น้องแดดนะ เบิ่งพี่น้องเห็นไหม ตู้นะคะตู้ผ้านะคะพี่น้อง มีแต่อันดีๆเด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ <coughs> เขาแกะออกนะคะพี่น้อง ประตูของใช้นะพี่น้องถ้าเป็นบ้านเราเนาะ คนบ่มีเนาะเก็บเอาไปเฮ็ดอั่นปูบ้านฝาบ้านก็ได้พี่น้องเอ๊ย แต่ว่าอยู่นี่ มันบ่มีคุณค่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปมันก็สิมีคุณค่าแล้วล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ก็ข้ามถนนนะคะพี่น้องคะ ข้ามถนน สิพาย่างนะคะพี่น้องคะอืม มากะมานะพี่น้องอืม ป้ายป้ายรถเมล์อากาศนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่อากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ เห็นบ่ บรรยากาศพี่น้อง เดินพี่น้อง ข้อยสิไปลดน้ำหนักข้อยอืดขี้โพข้อย พี่น้อง เดินตัดมานี่นะพี่น้องเห็นบ่ ปึ๊บ เบิ่งนะพี่น้อง ลมพัดวีวีวีบัด บรรยากาศ พี่น้อง บรรยากาศเนาะ ว่าซั่นว่า มามาสิพาย่างเอาก็ย่างเบิ่งสิเบิ่งถนนกับข่อยบ่พี่น้อง เพิ่นบ้านเมืองเพิ่นก็บ้านเมืองเฮาเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า แต่บ้านบ้านเฮานี่ ขายของ อยู่ข้างถนนเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ มันมีทางถนนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่นะคะบรรยากาศนะคะพี่น้อง แดดบรรยากาศดีดีพุ่นเห็นบ่ พี่น้องแดด อรุณ เห็นมันจะแดดนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณ เอ ไอ เอส เด้อค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะว่าซั่นว่า ตูตูว่าซั่นว่าเออตูตูก็สู้ตูตัวตัวเออตัวตัวก็ตัวตัวว่าซั่นว่า แม่นไผน่ะ แม่นไผน้อ Bonjour รูปไผน้อว่าซั่นว่า โอ้ยโปรไฟล์ว่าเจ้ามาข้อยก็บ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า มา Bonjour Bonjour ว่าซั่นว่า มาเข้ามาเด้อเข้ามาเข้ามาเข้ามาว่าซั่นว่า บรรยากาศนะคะ ปารีสนะคะสำหรับ เข้ามาอู้ยเจ้าฝรั่งเจ้าก็เข้ามาว่าซั่น Bonsoir Bonsoir เออ กับบรรยากาศว่าซั่นว่า หนาว หนาวนะคะบรรยากาศลมพัด ลมแรงแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ Merci beaucoup ว่าซั่นว่า Merci ว่าซั่นว่า พาย่างค่ะพี่น้อง อู้ยว่าซั่น ย่างจ้ะ พี่น้องเอ้ยว่าซั่น เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องถนนนะคะ รถสิบล้อเพิ่นโยนว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่า แม่นไผน้อ โอ้ยอะเข้ามาเข้ามาเข้ามาโลดอะกดเข้ามาพี่น้องโอ้ยตาย ว่าซั่นว่า เสียงรถเมล์ รถเมล์รถเมล์ ว่าซั่นน่ะ โอ้ยจักข้อยอ่านบ่ออกว่าซั่นว่า <laughs> เฮ้ยว่าซั่น เออมา กลับมาโลดพี่น้อง มาคุยกันอากาศดีโดยแดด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 นะคะพี่น้องบรรยากาศนะคะพี่น้องโอ้ย ว่าซั่นว่า แสงแดดเด้อพี่น้องแสงแดดส่องตา บรรยากาศเด้อพี่น้องสวยๆบ่ว่า บรรยากาศเด้อพี่น้อง ผ่านไฟแดงนะซะ มามา ว่าซั่นว่า ตาเร็ว จะบรรยากาศสิวะ จะปาเซลปารีสมันว่า จะอรุวารุวาว่าซั่นว่า เฮ้ยพี่น้อง มาค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศแดดๆนะ คุณ นะคะพี่น้องค่ะเข้ามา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 คุณบรรยากาศสวยๆคุณ คุณ นะคะแดด โอ้ย แดดส่องตา แดดส่องตาพี่น้องบรรยากาศแดด มีรถเมล์รับส่งนำพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวปัสเซลิทาแว ว่าซั่นว่า โอ้โห บรรยากาศสวยพี่น้องสวยสวย กับบรรยากาศนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยๆ ขอบคุณนะพี่น้องอย่าแวะมาส่งกำลังใจเด้อ โอ้ย thank you thank you very much thank you very much ว่าซั่น กับบรรยากาศ อุ้ยท่านว่า จักข่อย อันว่าแดดนะคะพี่น้องแดดส่องตาเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่เอาแว่นกันเอาแว่นมานำว่าซั่นว่า บรรยากาศ สวยมากว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าเด้อเป็นสีครามนะพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้านะ เบิ่งน่ะ ท้องฟ้าสีครามสวยมากค่ะ บรรยากาศแดดนะพี่น้องเด้อ ฟ้าจะเบิ่งเบิ่งบรรยากาศ แดดเด้อพี่น้องนะ ฟ้าท้องฟ้าสวยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ บรรยากาศนะ สนาม มามา บรรยากาศ ทางถนนเพิ่นย่างเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ทางถนนเพิ่นย่าง เห็นบ่นี่ โอ้ยสวัสดีจ้าสาวเมืองสิงห์ ขอบคุณนะคะ พาพี่เพนมาเดินไปไป ไปเป็นเพื่อนกันทำงาน บนหนทางหนทางบ้านเขา นะ มาเป็นเพื่อน เห็นไหมทุกคนเดินเดินงึบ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 เห็นไหม เดินไหม ฟังนะฟังไฟเลยนะ ต่างคนก็ต่างเดินว่าสันวะ โอ้ยว่าสันวะ เขามาเฮ็ดงานว่าสันวะสวัสดีค่ะคุณย่า ว่าสันขอบคุณนะคะ นะ นักเรียนนะนักเรียน นักเรียนวัยรุ่นเขาพักเที่ยงนะ อันนี้โรงเรียน อันนี้โรงเรียนอันนี้โรงเรียนไหนทำกับข้าว นักเรียนเขามาเบรกพัก เขาเบรกพัก นักเรียนเขาเบรกพัก ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ เดินมาเป็นเพื่อนนะคะ มันไม่มีเวลา เดี๋ยวไปคุยกันเด้อค่าค่าเวลาไป มาทำออกจากบ้านไปทำงาน สวัสดีจ้าน้องจิปาถะ สวัสดีปีใหม่ว่าซั่นว่าเออมันเลยมาเดือนแล้วว่าหวัดดียามใดก็ได้เนาะพ้อกันเนาะ ต่างคนก็ต่างมีภาระ ต่างคนก็ต่างไปเฮ็ดงานเนาะ แล้วก็สู่กันเบิ่งบรรยากาศนะบรรยากาศวิวนะ พี่น้อง บรรยากาศวิวว่าซั่นว่า เบิ่ง หัวฟู แต่ละมื้อ เบิ่งห้าโมง อันนี้ก็ใกล้สิบ่ายสองเนาะบ่ายสอง ออกจากบ้านก็ บ่ายโมงยี่สิบ ไปถึงประตูบ้านเจ้านายก็พู้นล่ะว่าซั่นว่า บรรยากาศ ปากแห้งเบิดพี่น้อง บ่ได้ทาลิป แต่เช้า หัวฟูจนหัวงอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อเนี่ย บ่ได้ย้อมสีย้อมผมหยัง เฮ็ดแต่งาน เบิ่งบ้านเบิ่งบ้านเนี่ยเบิ่งเขาก่อสร้างเขาปิดรั้วปิดหยังกันไว้อย่างดีเห็นบ่ เขาสิบ่ให้คนผ่านคนหยัง เห็นบ่ ของเขากันไว้อย่างดีอย่างดี โอ้ย ขอบขอบจ้าขอบใจจ้าพลังกอดกอด ต้นไม้ก็บ่ขึ้น จักบ่ได้ขึ้นร้องเพลง บ่ได้แหกปอดปาดหยังพี่น้อง เห็นไหม เห็นบ้านบ้านเขาไหม ของเขาจะมีป้ายติดไว้ ไปรอบ นี่ ร้อนไม่หนาวเลยว่าซั่นว่า แต่ แต่ว่า มันก็ไม่ได้หนาวนะ แดดอยู่แต่อากาศมันก็เลย เย็นอยู่แปดองศา ตอนเช้าฝนตกด้วยเห็นไหมแดดแดดแดดแรงมากเห็นไหม มันก่อสร้าง ก่อสร้าง เขา ของเขาน่ะก่อสร้างไม่เหมือนบ้านเรา เขาเทเป็นกล่องเป็นกล่องเห็นไหม บ้านเขามันจะมีแต่ปูนเห็นไหมก็ทำปูนนี้เขาก็นั่นเอง เห็นไหม หอบมาสั่น เฮ้ยจะไปกินข้าวอิ่ม กินข้าวอิ่ม กินข้าวอิ่มกับข้าวย่างพี่น้อง เลิกงานเที่ยง อันไปซื้ออันนั้นก็ ซื้ออะไรนะ สาวเมืองสิงห์ เครื่องในเหรอเครื่องในวัวใช่ไหมเครื่องในอ่อนผ้าเช็ดหน้าใช่ไหม เอามาลวกลวกลวก แล้วก็ทำน้ำจิ้มใส่บีขมขม ข้าวไอ้ สองทัพพีนะ รีบกิน ถ้าวันไหนมีปลาร้ากับแตงลูกหนึ่งทอดไข่เจียวนี่แหละถ้าเอาเที่ยงมันก็จะเป็นในระยะนี้แหละ กินอะไรก็กินได้กินแบบอยู่ง่ายๆ เราไม่ต้องซีเรียส นะ ไม่ต้องซีเรียส ร้านขนมปัง เราข้ามไฟแดง นี่แหละ เดินมาใช้เวลาเดินมาจากไปทำงาน อ่ะจริงๆพี่น่ะกินยังไงก็ได้พี่น่ะข้าวหุงข้าวพริกผงละลายน้ำปลาทอดไข่ดาว แล้วก็แตงลูกหนึ่งพอจบกินแล้วก็ไป อย่างนี้ละค่ะคุณย่าวันนี้มีปลาร้าโอ้ปลาช่อนโอ้ จำแซ่บๆวันนี้เขาก็เอาผัดผัดกะเพราหนูมาอวดอยู่วันนี้เขาเมื่อวานก็ไปไต้หนู บนตีนเขา เขาไปไต้หนูบนตีนเขา เขาคั่วหนู แต่ทุกวันนี้ไม่กล้ากินไปเห็นหนูกรุงเทพแล้วน่ากลัว บ่อยากว่าสัน นั่นแหละกลับมาก็มาถึงบ้านคุณย่าขานอนเอเล่นะคะ เลิกงานมาก็จะแวะ ไปดูพ่อปู่ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้พ่อปู่ แล้วก็จะเข้าบ้านไปทำกับข้าวหกโมงทุ่มหนึ่งก็หมดรางเอเล่แล้วว่าสันว่า อย่าอวดสิว่าสันว่า ใช่เนาะ สิ่งไหนก็ไม่เท่ากับปลาร้าใช่ไหม สิอดตายว่าสันว่าก็ขอให้มีปลาร้ากินก็เอาเนาะ ปลาร้าอร่อยอร่อยนะ ปลาร้าอร่อยก็อร่อยก็เอานะ มีปลาร้าตำน้ำพริกผงใช่ไหม ต้มผัก ว่าแค่นั้นก็รู้อยู่ละ รู้ละ ลวกผักสักสองอย่าง ต้มบวบบวบฝรั่ง บวบฝรั่ง ผักไอ้ กาดขาว ก็เรียกผักอะไรนะ ผักฮ่องเต้เหรอผักฮ่องเต้ ลวกกับแจ่วก็แซ่บแล้วแค่นั้นคือจบ กินง่ายอยู่ง่ายเรื่องกินไม่ซีเรียสนะ แต่ลูกกับผัวเนี่ย เออลูกลูกนี่นะ แต่ผัวไม่เท่าไหร่ ว่าเย็นนี้จะทำไอ้ สเต็กกับเฟรนช์ฟราย พรุ่งนี้จะแกงไอ้ฟักทองใส่ไก่ แกงฟักทองแกงบดไอ้แกงกะทิ ฟักทองใส่ไก่ให้เขา ลูกก็ต้องหาอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ผัวน่ะกินยังไงก็กินได้กินกับเราน่ะ ถ้าเป็นพวกแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงบดฟักทองแกงไอ้ แกงกะหรี่ กินหมด ต้มข่ากุ้งข่าไก่อย่างเงี้ยกิน แต่ลูกนี่ไม่กิน เออถ้าเป็นไก่ทอด ไก่อบข้าวเหนียวอย่างนั้นกินอยู่ กินอยู่ แต่ลูกนี้ แต่ลูกนี่ก็ต้องนั่นหน่อย จะปลูกไว้ในบ่อใช่ไหม เออขนาดอยู่นี่แหละ ง่ายๆสาวเมืองสิงห์ บ้านเราน่ะปลูกผักปลูกหญ้า มียอดมะขึงมะเขือ ผัดคั่วใส่หนู เนาะคั่วใส่หนูอ่อมใส่หนูก็โอเคแล้วบ้านเราน่ะ คั่วใส่ไก่อ่อมใส่ไก่ บ่มีปัญหา กินได้ เป็นว่าบรรยากาศ โอ้ย ขอบคุณนะคะวาสนาใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เห็นไหมขอบคุณนะคะที่มาเป็นเพื่อน คุยเป็นเพื่อนยายศรีนะดีนะฝนไม่ตก โอ้ยพี่น้อง
J'avais envie de proposer un verre
ไปเด้อ
Mais bon, je vais encore mieux prendre un verre.
บรรยากาศนะบรรยากาศแดดนะ พี่น้อง ถ้าแดดไม่ร้อนอย่างเนี้ยคนแก่ชอบออก ช่วงบ่ายช่วงบ่ายนี่พอดีคุณยายไม่ออกค่ะคุณยายไม่ไหว ไข้แตก โรคคนแก่เนาะคุณย่าเนาะ เก้าสิบเจ็ดปีแล้ว แกก็ไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าแกจะไปจาก ค่อยเมื่อไหร่ แกก็ออดออดเอ็ดเอ็ด อยู่คนเดียวด้วย ลูกก็นานๆมาทีหามาทีนะ นานๆมาหาที นี่แหละ อย่างนี้แหละพี่น้อง ไม่เหมือนบ้านเราเด้อบ้านเรา พี่น้องลูกหลานยังอุ้มอ้างอุ้มแขวอยู่กันไม่ห่าง อันนี้ก็ นู่น แต่เรานี่ก็ลูกหลานก็ อยู่นี่ก็เหมือนไม่มีเนาะ เลี้ยงมาโตแล้วก็ไปหากินใครกินมัน ส่งเรียนจบอย่างอะไรจบ หากินใครกินมัน บางทีน่ะ ผัวน่ะเพราะฝรั่งเขาจะไม่ง้อไม่ง้ออยู่แล้วเขาไม่ง้ออยู่แล้ว เขาไม่ค่อยง้ออยู่แล้ว ไม่เหมือนคนไทยบ้านเราดูแลกัน แต่ของเขาน่ะเขาไม่ได้ ซีเรียสเหมือนเราเนาะ เนี่ยถือเห็นไหมพี่น้องจ๋า เดินคุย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 กันมาก็จะถึงเราเด้นี่ ใช่ไหม บ้านเราเนี่ยโอ้ย ผู้นั้นเข้าผู้นี้ออกผู้นั้นเข้าผู้นี้ออก อยู่มาก็กลางคืนเจ็บเจ็บปวดปวดนะ มันจะมีเอ่อ นาฬิกาเวลา เวลานั้นนะคะคุณย่าขาถ้าอยู่คนเดียว ถ้าเวลานั้นก็ เขาจะกดนาฬิกาใช่ไหม มันจะมีปุ่มหนึ่งก็ไม่งั้นก็รถไอ้โรงพยาบาลมา รถโรงพยาบาลมา ก็ก็เอาไป อย่างงี้น่ะกลางค่ำกลางคืนน่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราเด้ บ้านเราเนี่ยคนนั้นเป็นคนนี้เป็นเฝ้ากัน เดินกันหัวจึงหัวซนกันนั่นแหละคุณย่า โอ้ย มานัสการเจ้าค่ะท่านอาจารย์ว่าสันว่า โอ้ยส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ ถึงแล้วจ้ะจ้ะท่านอาจารย์ว่าสันว่า ถึงแล้ว ถึงประตูบ้านเจ้านายแล้วจ้ะ เออ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อันก็เอายี่สิบนาทีนะถึงแล้วนะคะแล้วก็สิเข้าประตูว่าสันเข้าประตูกันว่าสันว่าถึงประตูนะพี่น้องเห็นว่าถึงแล้วท่านอาจารย์เนี่ยเห็นถึงแล้วเนี่ยจ้ะ บุญแจเฮาก็ไขบุญแจเขาเฮาบ่ได้ยากเด้พี่น้อง เห็นว่าท่านอาจารย์ว่าซั่นว่า นี่น่ะนี่ถึงแล้วท่านอาจารย์ วันทำงานนี่แหละค่ะเดินมาสินะคะทุกมื้อค่ะ แต่เดินก็ยังอ้วนเอาอ้วนเอาจักว่าอ้วนน่ะหยัง นะจ๊ะขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านจ้ะบ๊ายบาย โอลีฟหวัดดีจ้าว่าซั่นน่ะพี่เพ็ญขออนุญาต ได้เวลาเฮ็ดงานแล้วว่าซั่นขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสาวเมืองสิงห์ขอบพระอัน พระคุณทุกท่าน <laughs> ถึงแล้วท่านอาจารย์ ถึงบริเหตุการณ์งานขอบคุณคุณย่าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่มาส่งเดินมาเป็นเพื่อน